ใครๆก็ดื่มคาราบาวแดง ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน
ทุกท่านที่ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซรีบเขียนบีบส่งจะได้โชคดีเหมือนผมครับคาราบาวจับจริงแจกจริงครับ
จับล้านครั้งที่ สิบแปด พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
ปีสี่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรู้ไหมว่าจังหวัดอะไรที่เราเนี่ยควรจำให้ขึ้นใจคะ
มันต้องจำให้ได้ทุกจังหวัดไหมอ่ะ
จริงๆก็ต้องจำทุกจังหวัดแต่จังหวัดที่ต้องจำเลยก็คือจังหวัดตากค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเราลืมตากผ้ามันจะไม่แห้ง
จำทุกจังหวัดก็จำแต่สามคำนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเหมือนกันนะครับเขียนบีบส่งไม่แน่คุณอาจจะได้มอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพหรืออาจพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านก็ได้นะ
คาราบาวนะคะแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนรวมมูลค่ากว่า ยี่สิบหก ล้านบาท
คาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคอนโซลคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
และวันนี้ผู้โชคดีจากจังหวัดไหนภาคไหนจะได้มอไซค์สุด limited edition คันที่ หนึ่งพันสามสิบสอง
เราไปลุ้นกันเลย
ผู้โชคดีจะเป็นใคร โอ้ยยังค่ะยัง ลุ้นจังเออมา
เกือบแล้วไม่ตอบเลยเกือบแล้ว
มาหรือยังเข้าหรือยังได้หรือยัง
เข้าแล้ว
เย้
ผู้โชคดีก็คือคุณบุญหนาชินจักรจากจังหวัดระยอง
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซลส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด